สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลกันอีกครั้งนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมแล้ว อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ รับชมคลิปของเราให้จบนะครับ วันนี้เราจะมาผสมอาหารให้ไก่บ้านของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ นะครับ เราจะผสมลำครับ เอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ และปลายข้าวนะครับนี่ครับ ครับปลายข้าวจะมีปลายข้าวนิดนึงนะครับ เราจะใส่ไปด้วยนะครับ เราก็ใส่เพิ่มอีกนะครับ ถ้าใคร มีความคิดเห็นอะไรก็ เม้นเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครมีวิธีการ ให้อาหารไก่แบบไหนนะก็ เม้นเข้ามาได้นะครับ เราจะรับฟังความคิดเห็นทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปลือกถั่วนะครับ เป็นเปลือกถั่วลิสงนะครับ ใช้ผสมอาหารให้ไก่ได้นะครับ ไก่กินดีนะครับ โปรตีนสูงนะครับ ตัวนี้ครับ โปรตีนจะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โปรตีนจะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ครับ โปรตีนนะครับ เราจะเน้น อาหารลดต้นทุนนะครับ เป็นเปลือกถั่วลิสงผิวเปลือกถั่วนะครับ จะราคาถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวอาหารครับ หัวอาหารเราไม่เน้นนะครับ เราจะใส่นิดเดียวนะครับ เป็นหัวอาหารไก่เนื้อนะครับ ถ้าถ้าใครอยากใส่ไก่ไข่ก็ได้นะครับแล้ว ถ้าใครอยากใส่หัวอาหารไก่เล็กก็ได้นะครับ เราจะไม่เน้นนะครับ เราจะใส่โปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ ถ้าใครมี หญ้าหวาน แหนแดงก็ใส่ ใส่ไปได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เรา นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ใครอยากใส่กล้วยสับก็ใส่ได้นะครับ กล้วยสับจะมีน้ำเยอะนะครับ ช่วยให้ไก่คลายร้อนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกเป็นข้าวเก่าเรานะครับ ข้าวเก่าหลายปีนะครับ ซื้อมาก็ ราคาไม่แพงนะครับ หาซื้อตาม บ้านนะครับ แล้วก็เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าใครจะคลุกก่อนค่อยใส่น้ำก็ได้นะครับ เราจะเอา น้ำใส่ลำก่อนนะครับ ให้ เปียกก่อนนะครับ แล้วก็เอาอาหารอย่างอื่นตามนะครับ เปลือกถั่วลิสงจะราคาจะ ค่อนข้างถูกนะครับ กระสอบหนึ่งสี่สิบบาทนะครับ กระสอบใหญ่นะครับ เป็นกระสอบแบบกระสอบใหญ่เลยนะครับสี่สิบบาท จะลดต้นทุนได้ดีนะครับ เราไม่เน้นอาหารแพงนะครับเราเน้นอาหารราคาลดต้นทุนนะครับ ลำเราก็ สีข้าวเอ็นนะครับลำลำเราก็มีลำเอ็นนะครับ ถ้าใครมีแหนมีหญ้าหวานก็ใส่ไปเลยนะครับ วันนี้แหนแดงหมดครับแล้วก็หญ้าหวานเราไม่ได้เอาตัดมานะครับ คลุกเข้าให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับ เราจะเน้นที่ลำนะครับแล้วกับเปลือกถั่วนะครับนี่นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำพอให้ชุ่มนะครับ เพราะว่าเรามีลำครับแล้วก็เปลือกถั่วราคาจะถูกนะครับเราก็เน้น มีตัวไหนก็เน้นตัวนั้นนะครับ ขอให้ไก่กินอิ่มครับไก่กินอิ่มไก่จะไข่ดีนะครับ แต่ก็อย่าให้ปริมาณมากนะครับมากจนเกินไปครับอาหารเหลือนะครับ ถ้าไก่อ้วนจนเกินไปไก่ก็ไม่ไข่นะครับก็ให้พอประมาณนะครับ ครับ ไปชมกันเลยครับว่าไก่กินดีไหม ไปให้อาหารกันเลยนะครับไก่รอกินอาหารอยู่ครับ เราจะเน้นเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ จำหน่ายลูกนะครับ อันนี้เฉพาะด้านหน้านะครับ ไก่รอกินอาหารวันนี้ ให้กินสายหน่อยนะครับวันนี้ครับให้กินตอนเก้าโมงครับแดดออกพอดีนะครับ ทุกวันจะให้เร็วกว่านี้นะครับพอละ แต่ว่าเราติดธุระอยู่นะครับ ไก่เราจะตัวใหญ่นะครับตัวเมียถ้า ตัวเต็มที่จะสองกิโลขึ้นทุกตัวนะครับนะครับ ไก่ถ้าโตเต็มที่ก็อายุสิบสองเดือนนะครับหรือว่าหนึ่งปีนะครับจะโตเต็มที่นะครับ ช่วงนี้ เราให้กินอาหารผสมก็ไข่ดีนะครับช่วงนี้จะไข่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบฟองต่อวันนะครับ เรารวบรวมไข่ไว้ ห้าถึงเจ็ด วันเราก็เอาเข้าฟักนะครับ ช่วงนี้ได้ประมาณอาทิตย์สัปดาห์ละห้าร้อยกว่าฟองครับห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบฟองครับแล้วแต่วันนะครับ ถ้าใคร มีวิธีการให้อาหารแบบไหนก็เม้นเข้ามานะครับ เรารับฟังความคิดเห็นทุกคนนะครับแล้วก็ เราก็จะเอาไปปรับใช้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะก็ เม้นเข้ามานะครับ เรารับฟังทุกเราจะอ่านทุกความคิดเห็นนะครับแล้วก็ เราจะนำไปปรับใช้ การให้อาหารของเรานะครับว่าให้อะไรบ้างอะไรดีบ้างนะครับ ฝั่งโน้นก็รอกินอาหารอยู่นะครับครับฝั่งโน้นก็ฝั่งโน้นก็เยอะอยู่นะครับฝั่งนั้น ฝั่งโน้นก็มีอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวครับฝั่งโน้นครับ อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเรายังไม่เดินไปนะครับ เรายังไม่ได้เปิดออกนะครับ ยังเรายังไม่ได้ให้ไก่ออกมานะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับโทรมาศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่นะครับหรือว่าศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลสวัสดีครับ